อาร์เตต้ายอมรับไม่อยากดวลเป๊ป คืนวันศุกร์นี้เวลาตี 3ของไทย อาร์เซนอลมีนัดดวลกับแมนซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมในศึก FA คัพในฐานะส่วนหนึ่งของอดีตสตาฟโค้ชของซิตี้เนี่ย อาร์เตต้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมา 2 สมัย FA คัพ1สมัย และ EFL คัพอีก 2 สมัย ร่วมกับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ โดยทางมิเกลอาร์เตต้าเองได้press conference ก่อนดวลซิตี้ทีมเก่า โดยกล่าวว่านี่มันช่างเป็นความรู้สึกที่แปลกจริงๆนะ ถึงแม้จะต้องเผชิญกับซิตี้ทีมเก่า แต่ผมก็ดีใจนะที่อาร์เซนอลทีมรักของผมเนี่ยยังคงอยู่บนเส้นทางลุ้นแชมป์ทั้งรายการพรีเมียร์ลีกและ FA คัพผมหวังลึกๆในใจไว้เสมอว่าสักวันหนึ่งพวกเราจะคว้าแชมป์และมันกำลังจะเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ แต่การดวลกับซิตี้ของเป๊ปนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงมิตรภาพและช่วงเวลาดีๆของเราแน่นอน เป๊ปกวาดิโอลาคือคนหนึ่งที่สำคัญมากในชีวิตผม และเขาก็มีส่วนในการก้าวขึ้นมาเป็นกุนซือของผมเช่นทุกวันนี้ ดังนั้นเนี่ยพวกเราจะเล่นอย่างเต็มที่สมศักดิ์ศรีอย่างแน่นอนเพื่อสโมสรของพวกเรายังไงล่ะ และมันก็เป็นเช่นนี้มาเสมอ ตั้งแต่วันแรกที่ผมก้าวขึ้นมาเป็นกุนซือ เกมนี้ผมอยากให้ผ่านไปด้วยดี และต่างฝ่ายต่างเล่นด้วยกันแบบแฟร์ๆ เกมดวลกับซิตี้ในศึก FA คัพนัดนี้สำคัญมากกับพวกเราทุกคน และรวมไปถึงประวัติศาสตร์ของสโมสรเช่นกัน ดังนั้นแล้วพวกเราจะเล่นกันให้เต็มที่เพื่อที่จะร่วมกันจารึกประวัติศาสตร์ครั้งนี้ไปด้วยกัน มิเกล อาร์เตต้าทิ้งท้าย press conference คิดว่าแมตช์ FA คัพที่เอติฮัดนัดนี้ใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปครอง คิดเห็นอย่างไรเมนต์มาคุยกันนะครับ ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจเล็กๆให้บอลบอยด้วยนะครับ